ถ่ายยังไงให้ติดเข็มขัด
โอเคครับ สวัสดีครับคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ ผมชื่อเรืออากาศตรีวรศักดิ์ศรีเกตนิ่มครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ คุณพี่เห็นได้ข่าวว่าคุณพี่ได้ใช้ Super Ion Twister ด้วยขดประหยัดน้ำมันด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณพี่หลังจากที่ติดตั้งไปแล้ว แล้วก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเครื่องเบาดีครับเพราะว่าผมเป็นระบบสองระบบฮะเป็นระบบแก๊สกับระบบน้ำมัน
ครับ ครับ อืมคุณพี่ติดไว้ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ระบบแก๊ส ครับระบบแก๊สกับระบบน้ำมัน
อ๋อ ใช้สองระบบแก๊สกับน้ำมันนะครับ
แต่รู้สึกว่าพอ
ครับผม
ถ้ามีจำนวนคนมากขึ้นเนี่ยสี่คน
ครับผม
เดิมเนี่ยจะเหยียบค่อยๆขึ้นอาจจะ ค่อยๆขึ้นแต่พอติดตัวนี้ไปแล้วรู้สึกว่ามันเหยียบแล้วขึ้นครับเหยียบแล้ววิ่ง
อ๋อครับ ครับรถแก๊สมันอืดอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ครับแล้วแก๊สอยู่แล้วครับ
อ๋อแต่เมื่อก่อนหน้านี้คือเหยียบอืด
ครับ
พอใส่ตัวนี้เป็นไงนะครับ
ครับรู้สึกว่าจะเหยียบแล้ว พุ่งขึ้นอ่ะพุ่งขึ้นครับ
อ๋อ ครับผม ครับผม
แล้วเวลาเราเริ่มสตาร์ทเครื่องทีแรกนะฮะ
ครับ
เราใช้ระบบน้ำมันก่อนใช่ไหม
ครับ ครับ
ระบบน้ำมันก่อนปรากฏว่า เครื่องยนต์ก็แลเบาดีขึ้นแล้วก็เวลาออกตัวนี่รู้สึกจะเบาขึ้นกว่าเดิมด้วย
อืม แต่คันเร่งก็คือได้พุ่งขึ้นเลยนะครับ
เพราะว่าผมเข้าใจว่ามันอาจจะยิงมาถึงน้ำมันด้วย
อ๋อ ครับผม ครับผม อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างครับ คุณพี่ได้แนะนำคนอื่นหรือไปใช้ยังไงบ้างไหมครับ
ก็แนะนำไปก็ มีเข้าไปใช้เกี่ยวกับ รถตู้ที่ว่ารับเหมาอะไรรับเหมา
อ๋อรถตู้รับเหมารถตู้รับจ้างนะครับ
แล้วรับจ้างครับปรากฏว่า
ครับผม
เขาวิ่งมาที่พนัสนิคมแล้วก็เขาใหญ่เขาบอกว่านะเขาเติมน้ำมันไป
ครับ
1,080 บาท
ครับ
แต่อีกสองคันที่วิ่งไปด้วยกันนะเติมไปประมาณ
ครับ
1,400 กว่าบาท
ครับอืม
ครับ เพราะว่าเขาโทรมาบอกเลยครับเขาโทรมาบอกตอนนั้นผมนั่งบริษัทชั้นบนเนี่ย
อ๋อโทรเข้ามาหาพี่เลยโอ้โห
ครับ เขาโทรมาบอกครับว่าความแตกต่าง
ครับผม ครับผม อันนี้ติดคันเดียวใช่ไหมครับ ไม่ได้ติดสามคัน
ติดคันเดียวครับ
อ๋อ แต่ก็คือเห็น
แล้วเสร็จแล้วสองคันที่เขากลับมาเขาก็ติดไปคันนึงแหละ
อ๋อ ก็คือมาซื้อติดเหมือนกันเลยโอ้โห
ครับ แต่ว่าสองคันนี้เขาซื้อเขากลับมาแล้วก็ซื้อไปตัวหนึ่ง
ต้องขอขอบคุณพี่เลยใช่ไหมครับเนี่ยที่ว่าทำให้รถเขาประหยัดขึ้น
ครับครับ ครับ
แล้วพี่จะแนะนำยังไงบ้างครับสำหรับคนที่คิดว่าจะตัดสินใจจะใช้ตัวนี้ครับ
ก็ผมอยากแนะนำว่าควรจะ ติดเลยครับเพราะว่าก่อนอื่นก็ มันติดง่ายเลยครับแล้วว่าอีกหน่อยเราจะย้ายไปคันนู้นก็ได้คันนี้ก็ได้อะไรเงี้ยแบบนี้ครับ
ครับ อืมเป็นแค่ขดติดง่ายๆเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ ครับครับ
อืม คิดว่าคุ้มไหมครับพี่กับราคานี้
คุ้มครับคุ้มครับ
อืม คุ้มใช่ไหมครับ ราคาอื่นๆพี่เคยพอจะทราบบ้างไหมครับ
ก็มีเห็นเขาน้องๆเขาบอกก็เคยเจอไป 6,000 กว่าบาทก็มีครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเขาไปเจอรู้สึกจะ 14,000 กว่าบาท
อืม โอ้โห 14,000เป็นหมื่นเลยนะพี่ของเรานี่หลักพันต้นๆเองใช่ไหมพี่
ครับครับ ครับครับ
อ๋อ2,900ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับพี่ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่อุตส่าห์ที่ให้ข้อมูลดีๆกับพวกเรานะครับ
ครับครับ ครับครับ
ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ